พระธาตุหริภุญชัยเนี่ยเป็นพระธาตุที่คนในล้านนาเนี่ยให้ความสำคัญลำพูนไม่มีเสาหลักเมืองนะชาวลำพูนบอกว่านี่แหละคือหลักเมืองหลักใจของคนทั้งบ้านทั้งเมือง สร้างเจดีย์ปทุมวดีไว้เคียงคู่กันถ้าอยากจะมีความรักที่ราบรื่นเป็นกิ่งทองใบหยกมาไหว้ทั้งสององค์นี้เพราะว่าทั้งสองพระองค์นี้เนี่ยตั้งมั่นศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง ตามตำนานนะครับพระธาตุหริภุญชัยเนี่ยสถาปนาขึ้นในยุคของพญาอาทิตยราชครองราชครองเมืองหริภุญชัยเนี่ยต่อจากพระนางจามเทวีมาเป็นองค์ที่สามสิบสามบริเวณวัดเนี่ยเป็นพระราชฐานหรือเป็นพระราชวังของพระองค์
อ๋อ นี่เป็นวังเก่า
เป็นวังเก่าและมีอยู่ครั้งหนึ่งพระองค์จะสร้างห้องพระบังคนนะครับหรือห้องน้ำพอสร้างเสร็จเนี่ยพระองค์จะไปทรงทำภารกิจส่วนพระองค์เนี่ยทีไรก็จะมีพญากาเผือกเนี่ยบินมาโฉบเฉี่ยวพระเศียรอยู่เรื่อยก็เลยมาหารือจะทำยังไงดีมันเกิดอะไรขึ้นโหราจารย์ทั้งหลายอามาตย์ก็เสนอว่าพระองค์เนี่ยเอาเด็กทารกเกิดได้เจ็ดวันมาอยู่กับกาเผือกเจ็ดวันมาอยู่กับคนเจ็ดวันสลับไปอย่างนี้เรื่อยๆเป็นเวลาเจ็ดปี
อันนี้คือตามตำนาน
ตามตำนานครบเจ็ดขวบแล้วเนี่ยก็ถามเด็กว่าทำไมจึงเกิดอย่างนี้เด็กบอกว่าพญากาเผือกบอกว่าบริเวณที่จะสร้างห้องน้ำตรงนั้นเนี่ยมีพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยประดิษฐานอยู่ภายใต้พื้นดินตรงนั้นพญาธิราชจึงให้สถาปนาว่าตรงนี้เป็นที่สร้างองค์พระบรมธาตุเป็นที่ไหว้สาสักการะบูชาของคนทั่วไปมาโดยตลอดสมัยพญาสรรพสิทธิ์ซึ่งครองราชย์ต่อจากพระองค์เนี่ยก็มาสร้างมณฑปปราสาทครอบให้สูงให้ใหญ่ขึ้นอีกจนมาถึงสิ้นจามเทวีวงศ์แล้วพญามังรายเนี่ยมาตีเอาเมืองลำพูนเป็นเมืองหน้าด่านก็พยายามจะมาทำลายพระธาตุซะไม่งั้นถ้ามีพระธาตุอยู่มันยังเป็นจิตเป็นใจของชาวบ้านเดี๋ยวชาวบ้านจะมาอะไรเงี้ยแต่เมื่อไหร่ที่พญามังรายจะมาทำลายทุบทำลายพระธาตุทีไรเนี่ยก็จะมีอสนีบาตคือฟ้าสายฟ้าฟาดลงมาทุกครั้งจนพญามังรายบอกว่าไม่ได้ละเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ทุบทำลายละก็ขอให้กษัตริย์ในราชวงศ์มังรายต่อจากพระองค์ให้มาเคารพบูชาดูแลพระธาตุหริภุญชัยมาโดยตลอดและในสมัยพญาติโลกราชซึ่งเป็นกษัตริย์ในราชวงศ์มังรายเนี่ยพระองค์ก็มาบูรณะจนเป็นรูปลักษณะอย่างนี้
องค์พระเจดีย์ได้รับการปฏิสังขรณ์บูรณะขึ้นใหม่ในแบบลังกา ขณะที่ฐานเดิมยังคงศิลปะแบบล้านนาเอาไว้ เป็นหนึ่งในแปดพระธาตุจอมเจดีย์แห่งสยามประเทศ จากการที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงคัดเลือกและประกาศไว้ ทั้งยังเป็นแลนด์มาร์คทางการท่องเที่ยวสำคัญ ที่ช่วยประทับภาพจำประเทศไทย ลงกลางใจของชาวโลก สำหรับชื่อของพระธาตุหริภุญชัย ตรงกับชื่อเดิมของเมืองลำพูน นั่นคือหริภุญชัยนคร แปลว่า เมืองที่พระพุทธเจ้าเคยเสวยลูกสมอ
องค์พระบรมธาตุหริภุญชัยซึ่งพระยาอาทิตยราชสถาปนาขึ้นเมื่อพระองค์สร้างพระธาตุแล้วเนี่ยพระมเหสีคือพระนางปทุมวดีเนี่ยก็มีศรัทธาอยากจะสร้างพระธาตุถวายเป็นพุทธบูชาเหมือนพระสวามีบ้างพระนางก็เลยขอพระบรมราชานุญาตสร้างเจดีย์ปทุมวดีไว้เคียงคู่กัน
คนในพื้นที่จึงมีความเชื่อว่าหากคู่รักคู่ใดได้มีโอกาสมากราบบูชาสักการะองค์พระธาตุหริภุญชัยและพระเจดีย์ปทุมวดี จะเป็นการก่อบุญสร้างกุศล หนุนนำให้ความรักหวานชื่นยืนยาวเป็นนิรันดร ดังหลักฐานพยานรักของทั้งสองพระองค์ที่ยังคงตั้งตระหง่านยืนยงมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็จะเห็นเลยว่ารูปลักษณ์ภายนอกของเจดีย์ปทุมวดี
อ๋อ ครับ ยังรักษารูปลักษณ์เดิมเป็นศิลปะทวาราวดีเจดีย์ทรงเหลี่ยมมีซุ้มจรนำที่มีพระพุทธรูป ด้านละสิบห้าองค์เนี่ยสี่ด้านก็หกสิบองค์จริงๆแล้วเมื่อก่อนสมัยผมเป็นเด็กเนี่ยมันก็กร่อนไปแล้วแทบจะไม่เป็นเหลี่ยมและที่ยังว่าดูสมบูรณ์อย่างเงี้ยเพราะว่าได้รับการบูรณะซ่อมแซมโดยกรมศิลปากร
ละโวคือลพบุรี
ครับยุคของละโวเนี่ยเราเรียกว่ายุคทวาราวดีเนาะตามตำนานหนึ่งนครหริภุญชัยเนี่ยปฐมกษัตรีคือพระนางจามเทวีพระนางจามเทวีเนี่ยเป็นธิดาพระเจ้ากรุงละโวขอพระราชทานจากพระเจ้ากรุงละโวนักบวชห้าร้อยนักพรตห้าร้อยช่างฝีมือนู่นห้าร้อยช่างฝีมือนี่ห้าร้อยคือเอามาแบบสร้างเมืองได้เลยอย่างนี้นะ
อ๋อตั้งใจมาสร้างเมืองมาสร้างความเจริญเลย
และที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยพระนางจามเทวีได้ทรงนำพระพุทธศาสนามาตั้งมั่นประดิษฐานในล้านนาเป็นแห่งแรกที่เมืองหริภุญชัยเพราะก่อนหน้านั้นคนล้านนานับถือผี
อาจจะเข้าใจว่าอาณาจักรล้านนากับอาณาจักรทางภาคกลางเนี่ยแยกจากกันจริงๆไม่ใช่นะเชื่อม
มันก็เชื่อมกันมาตั้งแต่สมัย
พันเป็นพันปีแล้ว
สมัยนู้นอยู่แล้วใช่
ปกติเราจะคุ้นเคยกับหอกลองหอระฆังแต่บริเวณด้านหลังของเราคือ
ครับ หอกังสดาลจะเป็นเครื่องตีอย่างหนึ่งมีหลายขนาดเนาะอันนี้เป็นกังสดาลยักษ์โลหะเนี่ยเป็นสำริดถ้าท่านได้มีโอกาสมาไหว้สาบูชาพระธาตุเจ้าหริภุญชัยเนี่ยหลังจากที่กราบไหว้พระธาตุด้วยดอกไม้ธูปเทียนเครื่องของหอมแล้วเนี่ยก็เชิญชวนให้มาตีกังสดาลถวายเป็นพุทธบูชาก้อนกลับแล้วก็อธิษฐานขอพรใครที่มีตำแหน่งหน้าที่ก็ให้ได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รักที่ชอบ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับท่านใดที่ไม่เคยมาลำพูนนะครับหรือท่านที่เคยมาทางเหนือแต่ผ่านทุกทีเลยลำพูนเนี่ยลำพูนเป็นเมืองเล็กๆมันเหมือนจะไม่มีอะไรอะแต่ถ้าท่านได้เข้ามานะครับโดยเฉพาะยิ่งพระธาตุหริภุญชัยเนี่ยซึ่งเป็นพระธาตุที่เก่าแก่ที่สุดในล้านนาเนี่ยอยากจะเชิญชวนท่านมากราบไหว้บูชานะครับเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลจะได้มาชื่นชมความงามทางพุทธศิลป์ทั้งหลายที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวพี่น้องชาวลำพูนที่ไปทำอาชีพไปหับราชการอะไรอย่างที่อยู่ในจังหวัดอื่นบ้านอื่นเมืองอื่นถ้ามีโอกาสได้ปิกบ้านปิกจองมาเยี่ยมเยียนพ่อแม่ญาติพี่น้องแล้วจะไปลืมมาไหว้สาปูจาพระธาตุเจ้าหริภุญชัยท่านอิดอ่อนกับการเสาะว่าหากินมีปัญหาอุปสรรคมาไหว้สาปูจาขอบารมีพระธาตุเจ้าได้ช่วยให้ท่านได้มีความสุขความเจริญผ่านพ้นอุปสรรคทำกิจการงานก็จะได้ราบรื่นก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องชาวลำพูนปิกบ้านมาไหว้สาพระธาตุเจ้าหริภุญชัยครับ
สนับสนุนการเดินทางโดย น้ำมันเครื่องอิเดมิสึ